สวัสด e e e ีค e ่ะร e e ๊ววหมิงฬาบ้าเชดินี่มาสวยเร็วมาอต้องเวเมื่จะก็บเปลือยลิวิมยาปีบะเมะเบางนี่เน๊ะแชทชิดโลทําเดี๋ยวนี้เลยทําเดี๋ยวนี้เลยทําเดี๋ยวนี้เลยยันยันโล็รีบรีบทําเลยรีบรีบทําเลยรีบรีบทําเลยหรือเปลยลิวิยาเลยจีไจเร็เนาะทําตามนี้นะ ทำตามนี้นะทำตามนี้นะนะคะ4ปีเภาตรวจไทหน่อยตรวจไทหน่อยตรวจไทหน่อยทางเล่นนี ой, ้เจอได้ละ டி เชဆုเนี่ยသူทိုင်းษาတင်ယူခြင်းလို့တင်နေစုံစမ်းခြင်းနေသူတွေက TikTok ဆိုလို့ရှိရင် Contact X လေးကိုနှိပ်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် டி เชရော Bio မှာရှိရဲ link လေးကိုနှိပ်ပြီးတော့လဲစုံစမ်းလို့ရပါတယ်တကယ်လို့ Facebook ကဆိုလို့ရှိရင်တော့ Page Messenger ကနေပြီးတော့ဆက်တွေ့လို့ရပါတယ်ရှင်